อืมหมายแวมไพร์อืม skill ใส่เลยครับอืมแมมมอสนี่ผมแมมมอสรู้จักหรือเปล่าน้อง นี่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 อืมโอ้โหพี่ผมอยากได้ไอดีโหดๆแบบพี่นี่ผมต้องทำยังไงอ่ะเอ็งอยากได้ไอดีตึงๆแบบพี่ใช่ไหมน้องชายได้เลยครับผมเดี๋ยวในวันนี้พี่จะแนะนำเว็บเด็ดๆโดนๆที่ราคาย่อมเยาแต่ไอดีโคตรคุ้มให้กับน้องชายเองนะและที่สำคัญนะครับผมน้องชายเว็บไซต์นี้เนี่ยมีแจกโค้ดสุ่มฟรีด้วยนะครับทุกคนเออต้องรีบไปโดนกันแล้วนะครับผมโอเคครับผมทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าเว็บไซต์ KAIDOZONE ผมบอกเลยนะครับว่าเว็บไซต์นี้เนี่ยมีแจกโค้ด point ให้ทุกคนด้วยนะครับผมอ่าโค้ดแจกตรงไหนใช่ไหมตรงนี้เลยครับผมหน้าเว็บไซต์เนี่ยถ้าคุณทุกคนเนี่ยเข้ามาครั้งแรกไม่ว่าจะเป็นในคอมหรือว่ามือถือนะครับผมมันจะขึ้นหน้านี้มานะครับแล้วเขาก็จะแจกโค้ดตรงนี้เลยทุกคนแจกโค้ดสุ่มฟรีนะครับผม เค เอ หนึ่งศูนย์หนึ่งนะทุกคนเราสามารถที่จะคัดลอกไปแล้วก็เอาไปวางได้เลยนะทุกคนเออได้ point มาสุ่มฟรีๆเลยนะครับผมแต่ผมบอกก่อนนะว่า point ที่ทุกคนจะได้เนี่ยอาจจะสุ่มนะครับผมอาจจะได้ไม่เท่าผมหรืออาจจะได้เยอะกว่าผมนะโอเคเดี๋ยวเราลองไปกรอกโค้ดกันเลยดีกว่าทุกคนโอเคครับผมเหมือนเดิมนะครับผมขั้นตอนการกรอกโค้ดที่ทางร้านแจกเนี่ยให้ไปที่เมนูเติมเงินนะครับผม แล้วก็ redeem code ครับ สุดท้ายนี้ก็กรอกโค้ดที่ทางร้านให้มานะทุกคน เรียบร้อยนะครับผมได้รับรางวัลสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าไหนดูซินี่นะครับยอดคงเหลือ ยี่สิบ point นะทุกคนได้ point มาแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นหน้าตาคร่าวๆของทางเว็บไซต์นะครับผมตอนนี้ก็มีบริการสุ่ม ไอ ดี Blox Fruits นะทุกคนอ่ามีกล่องสุ่มนะครับผม เจ็ดสิบเก้า บาท แปดสิบเก้า บาท ห้าสิบเก้า บาท หกสิบเก้า บาท แล้วก็ หกสิบเก้า บาทเป็นโมจิตื่นนะทุกคนเป็นกล่องสุ่มนะครับผมมีเกลือนะครับผมแต่ก็มี ไอ ดี อยู่ในนี้ด้วยจริงๆนะครับผมอาจจะไม่ อ่าต้องบอกว่าไม่ใช่เกลือทั้งหมดนะทุกคนอยู่ที่ดวงของทุกคนนะครับผมมาเดี๋ยวผมลองสุ่ม ไอ ดี ราคา ยี่สิบ บาทแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ผมได้ point มา ยี่สิบ point นะครับผมทุกคนเราต้องลองสุ่มอ่าตามงบที่เรามีนะอันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ใช้เงินตัวเองยัดเข้าไปนะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่า ไอ ดี มันไม่ออกเนี่ยอาจจะก็อาจจะใช้เงินตัวเองยัดเข้าไปนะทุกคนเพราะว่าอยากลองเอา ไอ ดี เนี่ยมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับผมมาลองมาสุ่มกันเลยดีกว่าทุกคนยี่สิบ บาทนะครับผมกล่องสุ่มราคา ยี่สิบ บาทนะครับลุ้น ไอ ดี ไก่ตันหมัดก๊อตหรือว่าลุ้นผลปีศาจนะครับผมโอเคมา ยี่สิบ บาททุกคนหนึ่งชิ้นไปกันเลย ยืนยันการสั่งซื้อนะครับผมซื้อเลย สำเร็จเรียบร้อยนะครับผมทุกคนอุ้ยได้ ไอ ดี แล้วครับทุกคนผมสุ่มครั้งเดียวได้ ไอ ดี เลยอ่ะผมต้องเรียนทุกคนอย่างนี้ก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้มีการเตรียมกับทางร้านแต่อย่างใดนะครับทุกคนเขาแค่จ้างให้ผมมาโปรโมทนะแล้วผมก็บอกเลยว่าผมโปรโมทตามตรงนะทุกคนถ้าเกิดผมสุ่มแล้วมันได้เนี่ยก็คือมันได้จริงๆเว้ยทุกคนเออไม่ได้มีการเตรียมเลยแล้วก็ point ที่เขาให้มาก็เป็น point ที่แจกหน้าเว็บเลยนะครับผมไม่ได้มีการเตรียมอะไรกันทั้งนั้นนะทุกคนนะเอออย่าอย่าหาว่าผมแบบว่าเอ้ยล็อกยูสหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่แน่นอนนะครับผมเพราะว่า อ่าผมเนี่ยสุ่มแล้วมันได้จริงๆเว้ยทุกคนก็ลองไปสุ่มตามกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมลองคัดลอก ไอ ดี ที่ผมได้มาไปใส่กันดีกว่าทุกคนเรียบร้อยทุกคนเข้าได้นะครับผม ไอ ดี อุ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหโอ้โหทุกคนเดี๋ยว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 โอ้โหตึงโอ้โหทุกคนไอทีโคตรเวอร์เดี๋ยวนะผมดูก่อนนะครับผมว้าวของแต่งตัวแบบฟูๆเลยครับทุกคนแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะไม่ได้ไม่มีหมวกด้วยไม่มีหมวกเขียวไม่ผ่านการยืนยันนะครับผมอีเมลที่ใส่เป็นอีเมลแดงนะครับผมยังไม่ได้ยืนยันอีเมลนะทุกคนเฮ้ยโคตรตึงอ่ะเดี๋ยวผมขอเช็คอวตารก่อนเลยทุกคนเดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บนึงนะครับผมผมนั่งรอสักพักนะครับรอให้อวตารมันโหลดแต่มันไม่โหลดสักทีนะทุกคนเราเลยเข้าเกมมาดูกันเลยดีกว่าผมมาดูด้านในโอ้โห มาดูด้านในเกมแล้วโอ้ my god นะครับทุกคนคือ ไอ ดี นี้ค่อนข้างคุ้มตั้งแต่ของแต่งตัวเลยนะทุกคนแต่น่าเสียดายที่ว่าเลเวลเนี่ยไม่ตันนะครับผมเลเวลแค่ สองพันสี่ร้อย แต่โอ้โหของแต่งตัวครบเลยอ่ะแล้วก็สะอาดด้วยนะครับผมไม่ได้ผ่านการยืนยัน Gmail นะครับผมอ่ามาดูที่เงินกันก่อนเลยเงินเนี่ยมี สามแสน fragment มี หนึ่งพัน นะทุกคนอ่าเราดูอะไรกันก่อนดีอ่ะเดี๋ยวนะค่าหัวไหมค่าหัวค่าหัว สองจุดสาม นะครับค่าหัวไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะทุกคนแล้วก็ดาบนะผมดาบคร่าวๆประมาณนี้นะมีเคียวเนี่ยก็คุ้มแล้วนะทุกคนมีเคียวแบบอัปเกรดแล้วด้วยนะผมดาบบิ๊กมัมนะครับผมอ่า Midnight Blade นะทุกคนเซเบอร์นะที่เล่นได้ก็จะมี Midnight Blade เคียวแล้วก็บิ๊กมัมนะทุกคนแล้วก็สไปกี้ไทเดนกับทูชิตะนะทุกคนยามาก็มีจริงๆพร้อมทำดาบคู่แล้วนะครับเนี่ยทำไมเขาไม่ทำดาบคู่มาให้เลยล่ะครับเนี่ยโอเคไม่เป็นไรทุกคนแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับผมนะต้องบอกนะว่าราคาแค่ยี่สิบบาทแล้วผมไม่ได้เตรียมกับทางร้านจริงๆนะทุกคนเออไม่มีกีตาร์บูนะทุกคนมีเป็นคาบูชะนะครับผมนะไหนขอดูผลปีศาจผลปีศาจไม่มีผลแดงเลยนะครับแต่ว่ามีผลเควกผลซ่านผลโกที่เพิ่ง rework มานะทุกคนคุ้มนะอ่าไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นขนาดนั้นนะทุกคนแต่ว่าโอ้โหดูของแต่งตัวดิทุกคนโคตรฟูเผ่าอะไรเอ่ยกดเผ่าไม่ได้นะทุกคนน่าจะเป็นเผ่า วี สอง นะครับผมกดเผ่าไม่ได้นะครับผมนะโอ้ของคร่าวๆประมาณนี้เลยนะทุกคนไอดีราคาแค่ยี่สิบบาทนะครับผมโคตรตึงอ่ะเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะว่ามีผลถาวรหรือเปล่านะทุกคนถ้ามีนี่ก็โอ้โหเวอร์จัดเลยนะทุกคนเหมือนจะไม่มีผลถาวรนะครับผมแต่ว่าแค่ของแต่งตัวก็ตึงจัดแล้วนะทุกคนไอดีนี้นะก็ Blox Fruits เนี่ยอาจจะไม่ได้โหดอะไรมากนะครับก็ก็โหดแหละคือก็มีของไว้ให้เล่นเนี่ยระดับหนึ่งเลยนะทุกคนเผ่าน่าจะเป็นเผ่ามนุษย์นะครับผมแล้วก็ของแต่งตัวชุดแฟชั่นที่บอกเลยว่าเยอะมากๆนะทุกคนเออ ไอดีนี้บอกเลยนะครับว่าแค่ยี่สิบบาทนะทุกคนแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะผมสุ่มอ่ะเออแล้วก็เดี๋ยว ไอ ดี นี้เนี่ยผมจะแจกให้กับทุกคนที่ดูคลิปนี้ด้วยนะครับผมก็อาจจะยังไม่ได้แจกเร็วๆนี้นะทุกคนเพราะว่า ไอ ดี เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ตึงพอสมควรเลยเว้ยเออก็อาจจะ แจกกิจกรรมใน Discord นะทุกคนก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้า Discord มานะครับผมอ่าฮะก็ผมอาจจะรีวิวขาดๆหายๆไปบ้างนะทุกคนพอดีว่ากำลังตื่นเต้นอยู่นะเออเอ้ยลืมไปเลยลืมดูฮาคีทุกคน อ่าฮาคิเป็นฮาคิ วี หนึ่ง นะผมยังไม่ วี สอง นะทุกคนนะ อุ้ยมีโอ้ฮาคิฮาคิเกาะมีฮาคิสีขาวเลยทุกคน อุ้ยตึงจัดเลยนะเนี่ย ใครได้ไปที่โชคดีมากเลยนะครับผมนะ ก็ลองมาสุ่มกันเยอะๆนะครับผมสำหรับเว็บ KAIDOZONE ทุกคน เออ คุ้มมากๆ คือแบบผมสุ่มแค่ ยี่สิบ บาทเนี่ยดูดิ โคตรตึงอ่ะ แล้วเมื่อกี้ก่อนที่ผมสุ่มเหมือนว่าสินค้าจะเหลือน้อยแล้วนะครับ ก็คือว่ายิ่งสินค้าในร้านเขาเหลือน้อยเนี่ยแปลว่าเกลือมันก็จะน้อยเลยทุกคน เออ ลองมาสุ่มกันเยอะๆนะผมบอกเลยว่าคุ้มจริงๆ คุ้มมากๆ คุ้มไม่คุ้มก็ลองประเมินด้วยสายตาดูเอาเองก็ได้นะทุกคน โอเคทุกคนก่อนเราจะจากกันไปเดี๋ยวผมขอมาส่องอวตารในนี้หน่อยแล้วกันว่ามีอะไรตึงๆบ้างเท่าที่เห็นคร่าวๆก็จะมีเป็นเอ่อเดี๋ยวนะอ่ามีเป็นไอตัวนี้นะทุกคนผมจำไม่ได้ว่า มันราคาเท่าไหร่แต่ผมจำได้ว่ามันค่อนข้างที่จะ มีราคาอยู่นะทุกคนไม่แพงมากแต่ว่ามีราคาอยู่นะครับ เสื้อทุกคนเสื้อก็ประมาณนี้นะผมมีพอมีให้ใส่เนาะ ผมใส่ตัวนี้ทิ้งไว้ก่อนดีกว่าเสื้อผมหาย โอเคแล้วก็เกง กางเกงก็ประมาณนี้นะทุกคนอ๋อนี่ไงตัวละครโหลดแล้วทุกคนทรงผมคาบดาบด้วยนะครับผมอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นหัวนะทุกคนหัวเอ่อหมวกต้องเรียกว่าหมวกใช่ไหมเออหมวกนะครับผมนี่มีเอ่ออันนี้ด้วยอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นผีอ่ะทุกคนเออนี่นะครับเหมือนว่าจะเป็นของเอ่อของโค้ชใช่ไหมทุกคนของดีนะของดีเลยตอนนี้ก็น่าจะไปหลักร้อยแล้วนะครับทุกคนน่าจะหายากแล้วนะครับ หรือเปล่าไม่ชัวร์ <laughs> มาดูไอเทมเสริมอะไรต่อดีใบหน้าไหมใบหน้ามีปะ อ๋อใบหน้าก็มีโอ้โหมีหน้ากากมี หน้ากากยักษ์มีดาบคาตานะทุกคนคอมีไหมคอคอมีผ้าอ๋อนี่น่าจะของฟรีนะครับ ไหล่โอ้โห เท่จัดเลยอ่ะอันนี้ไม่มีนะทุกคนด้านหลังด้านหลังเป็นดาบคาตานะเว้ย เอ๋เอวเอวนี่เป็นหางนะทุกคนโคตรตึงอ่ะทรงผมมีอะไรบ้างทรงผมนี่มีแค่ทรงเดียวนะครับก็ทุกคนก็ลองประเมินดูนะว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มนะทุกคนแต่ผมบอกเลยว่าแค่นี้ก็คุ้มมากๆแล้วนะ ดูดิทุกคน คือแบบราคายี่สิบบาทแต่แบบมีแฟชั่นเยอะขนาดเนี้ยทุกคน เออลองตัดสินใจกันดูนะครับผมว่าทุกคน จะอยากจะลองสุ่มกันไหมยี่สิบบาทผมว่าคุ้มนะคุ้มมากๆเลย โอเคทุกคนก็น่าจะมีเท่านี้นะครับผมคลิปในวันนี้นะฝากด้วยนะครับสำหรับเว็บ KAIDOZONE นะทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนายออนด้วยนะครับผมนะฮะ ใครที่อยากได้ ไอ ดี นี้ก็เข้า Discord มานะครับอาจจะประกาศหลังจากครบหรือว่าเกินห้าร้อย sub ไปแล้วนะทุกคนสำหรับ ไอ ดี นี้นะก็เราดูว่าผมจะแจกแบบรูปแบบไหนนะทุกคนติดตามกันด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปในวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับผมไปแล้วครับหายตัว